มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไพศาลทนไม่ไหวนะคะ โพสต์ถึงลุงโทนี่ ที่ประกาศจะกลับไทย เสียชื่อลุงโทนี่ค่ะ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ โดยระบุว่าลุงโทนี่ประกาศกลับไทยแน่ แต่เวลาใดยังไม่แจ้ง ลุงทักษิณที่เคยประกาศจะกลับไทย เพื่อมานำม็อบเสื้อแดงในปี 53 2. เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าลุงโทนี่คาดการณ์ว่าจะเกิดม็อบใหญ่ แล้วลุงตู่เอาไม่อยู่ และม็อบที่สนับสนุนคุณโทนี่นั้นจะได้รับชัยชนะยึดบ้านครองเมืองได้ แล้วจะเชิญคุณโทนี่กลับมาครองบ้านครองเมืองได้ ลุงโทนี่คิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่คิดหาวิธีใหม่ๆบ้างหรือครับ ทำการบ้านเก่าๆไม่เซ็งหรือครับ จะเสียชื่อลุงโทนี่หมดนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ